เที่ยงแล้วเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิพามาเบิ่งความคืบหน้า อันนี้บักพริก มื้อนั้นต้นน้อยๆ ก็เริ่มมีสี่ใบ สามใบ สี่ใบ อันนี้ก็เริ่มใหญ่ ว่าตั้งแต่เราปลูกลงดิน ดูแลรักษามันก็สิได้กินเด้นี่พี่น้อง ผู้ใดก็ปลูกได้เด้นี่ เบิ่งอันนี้ต้นบักใหญ่ ตอนนั้นต้นน้อยๆ หนึ่ง แม่ สิได้ผัดแล้วเด้ สองต้นหนึ่ง อันนี้ทดลองเนาะ ทดลอง นี่ล่ะ ดูแลรักษามัน น้ำอิหยังก็ได้ น้ำประปา น้ำท่งน้ำท่าได้หมด อันนี้เห็นบ่ ต้นนี้ ตะกี้ก็ต้นเท่านี้ นี่บักพริกของข้อยก็ได้กินเรื่อยๆ อยู่นี่ พริกอันขี้หนูสวน เขาว่ามันสิต้นบักใหญ่อยู่เด้ ดูแลรักษามันนะ นี่ก็เป็นปีแล้วนี่ อันนะ อันนี้พอเพิ่มหน้าผักสะระแหน่ เห็นบ่ บ่ตายเลยพี่น้อง จักมื้อละ สามมื้อแล้วเนาะ มันบ่ตายอะ อันนี้สวยแล้วนี่ เที่ยง บ่มีคนดอก ซอยนี่ มันคล้ายๆ กับ มันซอยตันเนาะ มันบ่มีคนผ่าน อันเฮือนข้อยก็สิเป็นโล่งๆ มีหยังดอก ข้อยบ่ได้เลี้ยงหมูเลี้ยงหมา หม่องตากผ้า สองหม่องเนาะ ครอบครัว อยู่บ้านมันก็จั่งซี้แหละ พอสวยๆ มาก็ปิดประตูเลย บ่เปิดแล้ว อันตรายจ้ะพี่น้อง แถวนี้เขาเจ้ามีปล้นกันว่าซั่น บ้านข้อยอยู่หนองจอกเด้อ มันมีการปล้นกันอยู่ ตำรวจเพิ่นก็ มันเป็นแก๊งว่าซั่น ข้อยก็ปิดประตูเลยแหล้ว จับได้แน่อยู่ เป็นแก๊งก็จักสิ มันสิมีจักคนแล้วก็บ่ฮู้แล้ว เฮือนข้อยมันก็สิเป็นหลังน้อยๆ ล่ะ อันนี้โซนเสื้อผ้า <laughs> อันนี้โซนในครัวข้อย อเนกประสงค์ บ้านข้อยอเนกประสงค์เลย มันบ้านหลังน้อยๆ เนาะ บ่ได้หลังใหญ่คือคนอื่น ข้อยเป็นคนดูแลอยู่กับลูกกับเต้าข้อยละ มันบ่มีคน บ่มีลูกบ่มีหลาน ลูกก็ใหญ่เป็นบ่าวหมดแล้ว ลูกชายเขาก็นอนห้องนี้ล่ะ สองคนเขา สี่คนพ่อแม่ลูกพี่น้อง